กระแทกแบบปัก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  ซ้ายขวา
รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาและคำพูดหยาบคาย เด็กๆไม่ควรดู หรือถ้าอยากจะดูก็หาผู้ใหญ่มาดูด้วย ที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ What the Fast นะครับ วันนี้เนี่ยเฮียเนี่ยจะมาเอา Evo Version 6 ของเฮียเนี่ยจะเอามาลอง test ใน track นะครับ เพราะว่ามีหลายคำถามนะครับ ถามเหลือเกินว่า เฮ้ยเฮียช่วยแนะนำยางหน่อย เอาจริงๆเลยเนี่ยเพิ่งเอารถคันนี้เนี่ยไปสลับยางนะครับ ซื้อยางใหม่เรียบร้อยนะครับ ใช้ยางยี่ห้อ BFGoodrich ครับ g-Force Phenom ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งทางแบรนด์ของ BFGoodrich เนี่ยก็เป็นแบรนด์ในสัญชาติอเมริกา เขาดังมาเกือบประมาณ 150 กว่าปีแล้วนะครับ อย่างเฮียเนี่ยเป็นคนชอบรถอเมริกันก็จะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับการที่เอามาใส่รถ JDM เนี่ยนะครับ ใช้ได้ดีเลยนะครับ ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าเรื่องของการเบรก การควบคุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบนะครับ พื้นถนนเปียก ถนนแห้ง ถนนขรุขระ มั่นใจทุกการเข้าโค้งตลอดอายุการใช้งานนะครับ แถมที่สำคัญเนี่ย เมื่อกี้ตอนขับมาเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันเงียบมากนะครับ เพราะว่ายางตัวนี้เนี่ยนะครับลดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสาร แล้วก็รับประกันคุณภาพยางนะครับ การผลิตเนี่ยถึง 6 ปีด้วยกัน แล้วก็ยังมีขนาดไซส์เนี่ยนะครับที่ครอบคลุมนะครับไปตั้งแต่ 16 นิ้ว ลากยาวจนไปถึงล้อขนาด 20 นิ้วนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเฮียจะเอาเจ้า EVO 6 ของเฮียเนี่ยมาใช้กับยาง BFGoodrich g-Force Phenom ครับ ซึ่งเป็นยางสปอร์ตตามคอนเซปต์สยบทุกเส้นทางภายใต้การควบคุมในราคาที่จับต้องได้ วันนี้จะลองนะครับ ซิ่งแบบเต็ม limit เลย ลุยทั้งถนนขรุขระลุยทั้งถนนเรียบๆนะครับ ลุยทั้งถนนเปียก หักซ้ายหักขวาให้น้องๆดูนะครับว่ายางที่เปลี่ยนมาใหม่วันนี้จะมีสมรรถนะที่ดีนะครับ รับกับแรงหลายร้อยม้าของเจ้า EVO 6 คันนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพาไปลองดีกว่า ไป ลุย เอาละครับเพื่อนๆเฮียจะพาออกไปซิ่งแล้วนะครับ เทโค้งเทเคิงไปเลยนะครับมันเป็นรถแรลลี่อยู่แล้ว แต่สังเกตไหมว่าในห้องโดยสารเนี่ยเสียงเงียบมาก นะครับแทบไม่มีเสียงอะไรเลย ผ่านลูกรังผ่านถนนแย่ๆมานะครับ มันก็ยังรู้สึกว่านุ่มเงียบ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดนะครับยางสปอร์ตสมรรถนะสูงกับราคาที่จับต้องได้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับสลาลมที่เราจะไปลองในสนามนะครับ เดี๋ยวเรามาลองบนถนนใหญ่กันดูก่อน กับผม เจอถนนที่แบบว่า เป็นทางขรุขระแบบถนนกรุงเทพเนี่ยนะครับ ก็ให้ความรู้สึกแบบนุ่ม ไม่รู้สึกกระแทกแบบปัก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  เวลาเบรกจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันอยู่นะครับ เบรกแล้วเอาอยู่ ไม่ใช่เบรกแล้วถลายถลไปชนรถใครข้างหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะอันตรายเดี๋ยวเฮียจะลองทดสอบเบรกให้ดูด้วยนะครับ ว่าเบรกกระทันหันเนี่ยเป็นยังไง เวลาที่แบบแซงซ้ายแซงขวาเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันตามสั่งเลยอะ control ได้อยากไปซ้ายไปขวา ได้หมด คือ EVO ที่เขาบอกว่าเป็นนักเลง3เกียร์เนี่ยเพราะว่า มันขับในช่วงเกียร์1เกียร์2เกียร์3ได้เยอะมากในนี่คือทิ้งโค้งอยู่นะครับแบบยางแบบดีมาก เนี่ยผ่านตัวหนอนก็ไม่รู้สึกอะไรเลยเสียงที่เข้ามาน้อยมาก ลองเบรกกระทันหันครับแม่ นุ่มหนึบนุ่มหนึบคือเวลาขับ EVO อ่ะด้วยตัวรถอ่ะมันจะกระชากอยู่แล้วเวลาถ้ายิ่งขับให้มันนุ่มอ่ะมันจะยิ่งยากเว้ย เพราะว่าคลัตช์อะไรมันก็แข็งแต่ถ้าเราปล่อยไปตามอารมณ์รถอ่ะ มันจะดีมากเลยมันจะไม่กระชากอะไรมากละมันก็จะไปไหลไปตามวิถีของมันละ ข้างหน้าจะมีทางขรุขระแบบเคยเอารถคันอื่นมาแล้วล้อแตกมาแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาลองคันนี้ดูดีกว่า เนี่ยนุ่มเลยนุ่มเลย นุ่มเลยเขาบอกกันว่าดอกยางเนี่ยออกแบบมาเพื่อยึดเกาะและการควบคุมที่ดีด้วยโซนแบ่งพื้นที่หน้าสัมผัสของยางกับผิวถนนเนี่ยแบ่งกันออกมาเป็น2ส่วนครับก็คือ wet and dry zone ทำให้โซนเปียกเนี่ยมีการสัมผัสถนนน้อยลงเพื่อรีดน้ำออกมาได้มากขึ้นส่วนเจ้าโซนแห้งเนี่ยก็มีการสัมผัสกับถนนมากขึ้นเพื่อการจัดการและการควบคุมสูงสุดและอีกอย่างหนึ่งนะยางเส้นเก่าที่ใช้เนี่ยจะมีเสียงยางดังรบกวนเข้ามาในห้องโดยสารตลอดแต่พอเปลี่ยนมาเป็น BFGoodrich g-Force Phenom แล้วเนี่ยเสียงยางรบกวนลดลงถือว่าเป็นสุดยอดยางสปอร์ตสมรรถนะสูงในราคาที่จับต้องได้เลยแหละ วันนี้คือแบบเปลี่ยนยางมาปุ๊บก็อยากจะลองเลยเรียกทีมงานเลยไปซื้อกลวยซื้อไอ้ที่ทำให้แบบถนนมันขรุขระเพื่อเอามา test ซื้อใหม่เลยนะเว้ยไม่มีเช่าแล้วก็ ขอความอนุเคราะห์จากสนาม drift นะครับเพื่อให้เราได้มาลองใช้ลอง test กันแบบอย่างปลอดภัย เราพร้อมแล้วเรามาถึงสนามมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองกันดีกว่าวันนี้เราก็เอาขวดมาตั้งนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะ drift กันแถวนี้แหละนะฮะปาดเข้ามานะครับตีวงแล้วขึ้น ramp นี่ เดี๋ยวกูขึ้น ramp เลยขึ้น ramp ขับสองล้อขึ้นมาเนี่ยข้างหนึ่งมาอย่างนี้เลยแล้วปาดออกไปทางโน้นเดี๋ยวกูปาดออกไปทางโน้นเลย วันนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะลองทุกสภาพถนนเลยเราจะดูว่าล้อที่ดีเนี่ยจะสามารถขับเข้าไปและให้ความรู้สึกนุ่มเงียบได้หรือเปล่า เอาละครับเฮียได้ set up นะครับเรียกว่าเป็นฐานเป็นด่านๆเอาไว้4ด่านด้วยกันด่านแรกเรียกว่าโค้งโหดหินครับเรียกว่าโชว์ศักยภาพของการ เลี้ยวแบบหักศอกชุบชับชุบชับนะแล้วดูว่ายาง BFGoodrich ตัวนี้เนี่ยจะตอบสนองยังไงกับการขับซิ่งกับโค้งหักศอกของเฮียถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ คือต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะเปลี่ยนยางเนี่ยเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโค้งหักศอกอะไรเงี้ยนะมันก็จะไม่ค่อยมั่นใจ นะครับเท่ากับตอนนี้นะครับ เรามาถึงด่าน2ครับด่านนี้คือด่านถนนขรุขระซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสายรถซิ่งเนี่ยจะเบื่อจะรำคาญมากนะครับถนนเมืองไทยเนี่ยนะครับมันเป็นหลุมเป็นบ่ออันตรายนะครับขับแล้วก็บางทีก็เสียอารมณ์ทำให้รถพังอีกนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาทดลองให้ดูนะครับว่าวิ่งบนถนนที่มันขรุขระโดยที่แบบเราเอาลูกระนาดมา set up ไว้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนจริงๆก็วิ่งอย่างนี้ก็ได้นะนี่แต่กูต้องเอากันชนหน้ากูออกก่อนนะกูถึงจะวิ่งขึ้นไปได้อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่า แล้วมาถึงด่านที่3ครับชื่อด่านว่าซิ่งหลบสะบัด ซึ่งด่านนี้ครับเราก็จะมาทดสอบการยึดเกาะถนนกันนะครับคล้ายๆกับการขับแบบสลาลมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนกับการแบบมุดแซงมุดแซงจะเป็นยังไง ไปลองกันเลย ซ้ายขวา ม้วนไป มาถึงด่านที่ 4 นะครับ ด่านนี้ชื่อว่าเร็วแรงทะลุไมล์ด่านนี้ครับเราจะมาลองกันนะครับสำหรับการวิ่งแล้วเบรกในระยะประชิดระยะสั้นๆเนี่ยนะครับว่าการเบรกเนี่ยมันจะหนึบขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปลองกัน เอาละครับ เมื่อกี้ไป test มาเรียบร้อย 4 ด่านนะครับ ความรู้สึกตอนนี้ก็คือรู้สึกสนุกยังสนุกค้างอยู่ ก็อยากจะแนะนำน้องๆ ให้ไปลองใช้ดูนะครับ นี่คือ BFGoodrich g-Force Phenom นะครับ ก็เป็นยางที่รู้สึกว่าขับสนุกภายในห้องโดยสารเงียบนะครับ แล้วก็แต่ละด่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด่านขรุขระเนี่ยเราสามารถผ่านไปได้นะครับ ตัวยางเนี่ยนุ่มทำให้มีความรู้สึกว่าไม่ได้กระทบกระเทือนเข้ามาในห้องโดยสารเยอะ หรือว่าด่านที่เราจะขับแบบซิกไปแซกมานะครับแบบสลาลมอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการ control รถได้ดีมากๆเลย แล้วก็ด่านสุดท้ายเนี่ยคือการที่เราต้องเบรกแบบกระทันหัน อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการขับขี่ จากที่เฮียทดสอบไปทั้ง 4 ด่านเฮียรู้สึกเลยว่าประสิทธิภาพเนี่ยของการควบคุมมันดีขึ้นจริงๆ เพราะเขาออกแบบดอกยางมานี่นะครับเพื่อสำหรับการยึดเกาะถนนนะครับการ control รถแบบเหนือชั้น ดอกยางเนี่ยนะครับดีไซน์สำหรับโซนแห้งนะครับซึ่งสัมผัสกับถนนได้มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่าฝนตกถนนเปียกเนี่ยดอกยางในโซนเปียกเนี่ยก็จะรีดน้ำออกมาได้แบบมีประสิทธิภาพที่แบบสุดยอดเลยนะครับลายดอกยางเท่นะครับในรูปแบบของรถสปอร์ตนะครับแถมอายุงานเนี่ยก็ยังยาวนานอีกด้วย ถือว่าเป็นยางสปอร์ตที่ตอบโจทย์คนรักรถนะครับแล้วก็รักการเดินทางมองหายางสปอร์ตในราคาที่จับต้องได้ แถมสมรรถนะแบบเน้นๆ ควบคุมได้ดั่งใจตามคอนเซปต์เลยนะครับสยบทุกเส้นทางภายใต้การควบคุม BFGoodrich g-Force Phenom ครับมาถึงตรงนี้นะครับ ใครที่สนใจยางรุ่นนี้เนี่ยเขาก็มีขายนะครับ แล้วก็มีจำหน่ายกันที่ร้านของตัวแทนจำหน่ายของ BFGoodrich ครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ สามารถติดตามได้นะครับ สอบถามเข้าไปเกี่ยวกับยางรุ่นนี้ทาง Facebook ด้านล่างนี้เลยนะครับ BFGoodrich Thailand ครับ หรือเข้าไปทางเว็บไซต์ของทาง BFGoodrich ประเทศไทยก็ได้ครับ เอาละครับ วันนี้สนุกกันมาก เชื่อว่าใครที่กำลังมองหายางให้กับรถซิ่งของตัวเองอยู่นะครับ BFGoodrich น่าจะเป็นคำตอบนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ใครอยากดูอะไรกันอีกนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย วันนี้เฮียต้องลาไปก่อนนะครับ ไปพร้อมกับ Evolution 6 แล้วก็เดี๋ยวมีนัดอาทิตย์หน้าเอา Evolution 3 มาเปลี่ยนยางของทาง BFGoodrich ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ